สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Land วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารของประเทศไทย ที่โลกทั้งโลกต้องหันมามอง VT4 Missile 2026 นี่คือขีปนาวุธแห่งยุคอนาคตที่มาพร้อมความเร็วเหนือเสียงความแม่นยำระดับจุดพิกัดและระบบ AI ที่ล้ำเกินจินตนาการ นี่คือพลังใหม่ของกองทัพไทยที่จะเปลี่ยนทุกแนวคิดเรื่องการป้องกันประเทศ อย่ากระพริบตา เพราะในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ คุณจะได้รู้ว่าทำไม VT4 Missile 2026 ถึงกลายเป็นขีปนาวุธที่ทั่วโลกต้องจับตามอง ปี 2026 เป็นปีที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เมื่อกองทัพไทยเปิดตัว VT4 Missile System ที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยกับผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศในเอเชีย และผลลัพธ์คืออาวุธระดับโลกที่ทั้งทรงพลังและแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ VT4 คือระบบขีปนาวุธที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล ด้วยระยะยิงสูงสุดกว่า 1,200 กิโลเมตร และความเร็วสูงสุดที่แมท8หรือกว่า 9,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พูดง่ายๆ คือถ้ามันถูกยิงจากภาคกลางของประเทศไทย ภายในเวลาไม่ถึง 10 นาทีมันสามารถไปถึงชายแดนได้แล้ว VT4 ใช้ระบบนำทางอัจฉริยะ AI ควบคู่กับดาวเทียม SIAMSAT 2 ของไทย ซึ่งทำให้การคำนวณทิศทางและเป้าหมายแม่นยำระดับเซนติเมตร จุดพลาดเป้าเฉลี่ยไม่เกิน 1 เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับขีปนาวุธชั้นนำของโลกอย่าง AGM 183A ของสหรัฐอเมริกา ในด้านดีไซน์ VT4 มีโครงสร้างที่ทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียม ทนความร้อนสูงถึง 4,000 องศาเซลเซียส และยังมีระบบระบายความร้อนอัตโนมัติขณะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ความยาวตัวขีปนาวุธประมาณ 11.6 เมตร และมีน้ำหนักกว่า 7.2 ตัน ความอัจฉริยะของ VT4 ยังอยู่ที่ระบบยิงที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ไทยใช้ระบบยิงแนวดิ่งแบบ Mobile Launcher ซึ่งสามารถติดตั้งได้บนรถฐาน VT4 Tank Modified Vehicle ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและยิงได้ทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าภาคเหนือหรือทะเลภาคใต้ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยแตกต่างจากหลายประเทศในภูมิภาค เพราะ VT4 สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วติดตั้งง่ายและพร้อมยิงทุกเมื่อ ในด้านระบบสื่อสารและควบคุม VT4 ใช้เทคโนโลยี Quantum Secure Link ซึ่งเป็นการสื่อสารที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ไม่มีการแฮ็กไม่มีสัญญาณรบกวน และไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์ทั่วไป พูดถึงหัวรบ VT4 รองรับได้หลายรูปแบบเช่น หัวรบระเบิดแรงสูง HE สำหรับทำลายพื้นที่ขนาดใหญ่ หัวรบเจาะเกราะ AP สำหรับทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือยานเกราะหนัก หัวรบ EMP สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูในรัศมี 25 กิโลเมตร นี่คืออาวุธที่ไม่เพียงแค่โจมตี แต่ยังสามารถปิดระบบศัตรูได้ในพริบตา ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนั้น VT4 ใช้เทคโนโลยี Super Hybrid Propulsion ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเชื้อเพลิงเหลวและพลังงานไฟฟ้า ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สูญเสียแรงขับในชั้นบรรยากาศ และเมื่อพูดถึงราคาของ VT4 Missile 2026 ตัวเลขนี้อาจทำให้คุณตกใจ ราคาต่อหนึ่งระบบ VT4 อยู่ที่ประมาณ 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 1,680 ล้านบาทไทย ซึ่งรวมทั้งขีปนาวุธระบบควบคุมและฐานยิงครบชุด แม้ว่าจะมีราคาสูงแต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความสามารถในการป้องกันประเทศ มันถือว่าคุ้มค่ามหาศาลเพราะนี่คือขีปนาวุธที่สามารถป้องกันประเทศทั้งประเทศได้จากจุดยิงเพียงไม่กี่แห่ง ประเทศไทยยังได้พัฒนาเครือข่ายควบคุม VT4 ให้สามารถเชื่อมโยงกับระบบเรดาร์นาไรชิลและ T65M Radar System ได้โดยตรงซึ่งหมายความว่าหากเรดาร์ตรวจจับภัยคุกคามระบบ VT4 จะสามารถคำนวณและตอบโต้ได้อัตโนมัติในเวลาไม่ถึง 6 วินาที ในปี 2026 กองทัพไทยมีแผนจะประจำการ VT4 ทั้งหมด 12 ระบบในพื้นที่ยุทธศาสตร์หลักเช่นชายแดนภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทยในทุกมิติ เสียงเอฟเฟกต์ขีปนาวุธยิงออก โฮช ลองจินตนาการดูครับ เสียงคำรามของเครื่องยิง VT4 ดังสะเทือนทั่วแนวภูเขาขีปนาวุธพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียง แสงไฟแรงดันท้ายขีปนาวุธแผ่เป็นแสงสีส้มสวยงาม ก่อนจะหายไปในพริบตา นี่คือพลังแห่งอนาคตที่ประเทศไทยได้สร้างขึ้นจริง VT4 ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของอาวุธ แต่มันคือความภาคภูมิใจของชาติไทย ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยี การวิจัย และความมุ่งมั่นของนักวิทยาศาสตร์ไทยที่ก้าวไปสู่ระดับโลก และสิ่งที่สำคัญที่สุด การมี VT4 ในคลังแสงหมายความว่าประเทศไทยมีความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติอีกต่อไป ดนตรีค่อยๆเบาพร้อมเสียงหุ่นยนต์พูดเบาๆ VT4 Armed and Operational สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวเทคโนโลยี ทหารและนวัตกรรมล้ำยุคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Land เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารใหม่ของโลกอนาคต เพราะที่นี่เราไม่ใช่แค่พูดถึงรถยนต์หรืออาวุธ แต่เราพูดถึงพลังของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกได้จริง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ เสียงโลโก้ Auto Car Land พร้อมเอฟเฟกต์ยิงขีปนาวุธและสโลแกน Auto Car Land พลังความเร็วและอนาคต